สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วกับการ Reaction เอ็ม วี วันนี้นะคะเรามา Reaction เอ็ม วี BUS Because of You I Shine ซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่า BB ใช่ และ BB เพลงนี้นะคะ center ก็คือ Hatch รู้สึกว่าเหมือนมีความแบบโตมาก แบบแอบเห็นมาผ่านๆเดี๋ยวเราจะมาดูเอ่อ teaser กันก่อน อืมตื่นเต้นนะ ยังไม่ได้ดูแต่แอบเห็นว่าแบบว่ามีปงมีป่าอะไรอย่างนี้ มีการเล่นดนตรีกันด้วยนะคะเนี่ย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง ไปดูกันนู้นตื่นเต้นอ่ะเอายัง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  หนึ่งสองสาม
Bus beats bounce bang.
เฮ้ย ทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก คือคือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> เอาใหม่ได้ปะอีกรอบหนึ่งอีกรอบแป๊บหนึ่ง ขอใส่หูฟังเพื่อความแบบชัดแล้วก็อยู่กับตัวเองไปเลย ก็ <laughs> อะไรทำทำทำตัวไม่ถูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ มาแล้วไปหนึ่งสองสามเริ่ม เนี่ยแบบมีการเข้าป่าอันเนี้ยคือแบบ
Bus beats bounce bang.
ปึ้งเลยปึ้งเลย ไปดู เอ็ม วี กัน โอ้ยเปิดด้วยเลยเว้ย โว้ย นี่ตีกลองต้องคุณไทยอยู่แล้วปะใครอ่ะเฮ้ยเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย
I don't chase, I lead the street talk less let my echo speak เธอก็รู้ดีว่าฉันไม่เหมือนกับใครๆ
ชอบเสื้อผ้าหาดมาก
I'm a burning fire แต่ฉันไม่อันตราย
สวยมา ก โอ้ยเปิดมาแบบว่า
Play what ก็เข้ามาลองดิ Mama with my beat. Close your eyes and follow my flow. I'll take you where I go. ระวังจะมองตามผมไม่ทันเธอไม่ต้องกลัวถ้าทุกทิ้งวันข้างหลังขยับเข้ามาตามจังหวะผมไม่ทัน Bus beats bounce bang.
โอ้ยเขาชวนเข้ามา
B B this is beat of us. Be your limit you can trust. Boom boom is the beat of us. Let's step we on the beat. B B only you can touch.
โอ้เสื้อผ้า
It's all a rush, can't feel the trust.
จะเป็นลม โอ้ย
Boom boom is the beat of us.
โตกันหมดแล้ว
Bus beat, bus beat, boom boom boom. ก็เธอทำถึงทุกอย่ แค่บอกมาฉันก็ทำตาม
เฮ้ยเซ็กซี่มากคิส
Miss you only every time แค่คุณที่ผมต้องการแค่อยู่ใกล้ๆ you alright baby
อุ้ยเสื้อผ้า
Beats bounce bang One hit now I'm in your zone and second hit
ไม่อยากเต้นท่าได้อะไอ้บัส
control แต่ never hit แพ้ทางทุกที่เลยแค่กระเช็ดแค่สนิทใจฉันมันก็ boom boom yeah Look at me my eyes You can see the fire burning inside
เอ้ยคนไทย
Right กับคุณมาขอเป็นแค่ว่ารักคุณก็พอ
โอ้
People like us Bust on the beat we run the rhythm People like us people like us Bust on
โหอันนี้คือ
feel the rhythm
มันหนักหนัก
ทำผมไม่ทันเซหนึ่งสองสามสี่
เย้
เริ่มจากเกมแบบช้าๆไม่
มีแบบนัดจงนัดเต้นนะคลิปนี้
Yeah เลยว่าก็เข้ามาลอง
เย้
มา move with my beat Close your eyes and follow my flow I'll take you where I go ระวังจะมองตามผมไม่ทันแต่ไม่ต้องกลัวเธอถูกทิ้งไว้ข้างหลังขยับเข้ามาตามจังหวะผมไม่ทัน Bus beats bounce back Baby this beat of bus Beyond limits you can trust Boom boom is the beat of us Let's step beyond the beat B B only you can touch It's all a rush can feel the thrust
โหโตเกินพิมพ์สุ
Bus beat bus beat boom boom boom
โอ้โห
Beat the beat of us Beyond limits you can trust Boom boom is the beat of us Let's step beyond the
อุ้ยเข้ามาน่ากลัว
only you can touch It's all a rush
โอ้โหเมื่อกี้
the thrust Boom boom is the beat of us Bus beat bus beat boom boom boom
เก่งเลยเอาเก่งเลย โอ้โหห้าสิบ
แค่คุณที่ผมต้องการแค่อยู่ใกล้ๆกัน
โน
Baby you can trust Beats bounce back แค่เธอทำฉันทุกอย่างลง
โตจริงเว้ยอัลบั้มสองเขามาโตกันจริงเว้ย
แค่คืนนี้ผมต้องการ Baby you can Bust beats bounce back
ไม่น่าสอดปบ โอ้โอ้ยทำให้นึกถึงรอบกองไฟอยู่นะ โอ้โห คือว่านะคุณโตกันมากเหรอ ใช่เขาโตแล้วส่วนสามเหมือนกันทำไมโตขนาดนั้นแล้วคะฮะ โตขนาดนั้นแล้วบอกได้เลยว่า เอ็ม วี นี้มีความขลัง มันดูแบบขลังอ่ะ มันขลังอะไรไม่รู้แต่มันขลัง แบบสายตาเหรอ แบบไม่รู้ด้วยความที่เข้าป่าด้วย แล้วก็แบบเล่นหน้าเล่นตาคุณเล่นหน้าเล่นตา มันมีความขลังอ่ะ มันขลังอ่ะ มันทรงขลังได้อยู่นะ แล้วก็แบบด้วยความที่ เออเขาเรียกอะไรอะ ลุคการแต่งตัวปะ แบบมันดูโตขึ้นใช่ไหม แล้วก็แบบว่า <gasps> กระโปรงไอพีมีไฟ ใช่ กระโปรงไอพี อ๋อ ไอ้ดนตรีมีการเอาเครื่องดนตรีเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ มีไทยตีกลองอะไรเล่นไวโอลิน แล้วก็มาร์คเล่นเปียโน ได้โชว์ศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ อัน เอ็ม วี นะ คือเขาเรียกอะไรนะ คือแบบภาพรวมทุกอย่างเลยนะ แบบเขาเรียกอะไรอะ มุมภาพการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย คือแบบฉากคือมันก็เอาจริงๆมันก็เหมือนพูดเหมือนเดิมแหละ
Nice.
แต่ว่าชอบ เอ็ม วี เนี้ยคือชอบทุกอย่างเลย จริง อันนี้พูดจริง อันนี้ชอบทุกอย่างเลย คือดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกขลังภาพสวย ท่าเต้นสวย เสียง เสียงก็แบบเสียงสวยอะ เสียงแบบมันแบบเขาเรียกอะไร มันแบบ มัน มันดูมีลูกเล่นหรือว่าอะไร พูดไม่ถูก พูดไม่ถูก แต่ว่าสม สมอัลบั้มสอง ก็คือตั้งใจว่า เขาตั้งใจว่าจะให้โตขึ้นใช่ไหม ก็คือโตขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่เบื้องหน้าพวกบาสที่แบบว่าร้องเก่งขึ้น เต้นเก่งขึ้น ดูโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าการถ่ายทำทีมงานอะเห็นปะ คือแบบว่าฉากอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบพัฒนามากๆอะ คือแบบอันเนี้ยเริ่มออกนอกสถาน อันจริงๆมันก็ออกนอกสถานที่มานานแล้วแต่เนี่ยมันเข้าป่าเข้าป่า แบบใช่มันใหม่ <laughs> ก็จะพูดว่ามันใหม่อีกแล้ว คือมันดูตื่นเต้นมากเลยนะ การที่แบบว่าติดตามเขาโตอะ คือเขาเรียกยังไงอะ แบบได้เห็นแบบว่าการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบลุ้นอะว่าแบบว่าสถานที่ต่อไปอะจะเป็นอะไรหรอ แบบอันเนี้ยเริ่มมาแบบว่าตูมตูมตูมอย่างเงี้ยใช่ปะ คือแบบอาจจะเป็นต่างประเทศ อ่า ฟีลแบบอาจจะต้องมีไปถ่ายวีที่ต่างประเทศหรือเปล่า มันแบบมันเริ่มลุ้นแล้วอะทุกคน ก็คือแบบคาดหวังคาดหวัง แต่ว่าทุกคนโตขึ้นไม่ขนาดนั้นผิดหวัง แต่เพลงทุกเพลงที่ออกมามีความโตขึ้นแบบเรื่อยๆ สมกับที่บัสตั้งใจไว้แล้ว เก่งมากๆเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ให้สิบสิบสิบแต่ว่าชอบจริงนะ ชอบทุกอย่างเลยใน เอ็ม วี เนี่ย ไปละ เหนื่อยมากเลยอ่ะทุกคนปีสี่ <gasps> จะจบแล้วแต่ว่า <laughs> จบไม่ดอก ดอกก็เศร้าเลยจ้ะ ไปละ เจอกัน